สบายดีพี่น้อง มาบรรยากาศทุ่งนาอีกเด้อแดดแดดจ้ะขนาดเลย เป็นเผาถ่านอีกเตาหนึ่งเอาลงอีกแล้วเอาเตา เอาขึ้นจะไม่ลงอีกแล้วเนาะ ถ่านเพิ่น แดดอะไรไปโผดโผดโผด โอ้จูดแล้ว จูดเตาน้อยนี่อีกแล้ว ตัวนี้ยังอัดไว้อยู่ ยังไปจกวะ อัดไว้ตัวนี้ เอามาหุงมา ให้นางเคียงเพิ่นเอาลงไปให้แม่เพิ่นตำอยู่เทียงผม แม่มอนบ่ไปมันแดด ให้เพิ่นตำแล้วมากินอยู่ห่มคอนี่แหละ มาหุงมาให้เพิ่นตำ แล้วก็ มาเบิ่งถ่านเพิ่นนี่เด้ เฮ็ดให้แม่ยังบ่ทันได้พอให้แม่สำได้นี่ ในจักสอบนี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สามสี่สิบห้าสิบหกสอบ สิบหกสอบ สอบปูนตัวนี้สิบเจ็ดสอบปูน สิบเจ็ดสอบสิได้อยู่สิบแปดสอบ หายอีกตัวยังหายไปแล้ว ซื้อไข่ปิ้งมากินกับตำบักหุ่ง แล้วก็ข้าวปุ้นยุบ มีปิ้งไก่นำ
สบายดีป่ะ
เอามานะ แล้วก็แกงหน่อไม้ เอามาสู่เพิ่นกิน
สบายดี
แม่ยังสาวจ้อย
โดยสบายดีประมาณสบายดีเอฟ
หาก็เห็น
ซี ทุกคน
อืม หาก็เห็นหนานางจ้อยเด้อพี่น้อง อืมไปจังไดมาจังไดเดียวนี่
มาเหรียญน้ำมันลอยไปเห็ดเวียก
ไปเฮ็ดเรื่องหยัง
กวดหอผักของเขา
อยู่ในบ้านนี่บ่
โดย
เออ อยู่
กวดอนามัยหอผักล่างถ้วยเวียกบ้าน
อ๋อ อยู่บ้าน
ซักเสื้อผ้าให้เพิ่น
คือมีเวลาเดี๋ยวลงมาซะ
โอ้มื้อนี้ผักเลย
วันกรรมกรบ่
โดย
พักวันกรรมกร อ่า มาเบิ่งทหารจกฐานพี่น้อง
ลูกค้าแล้ว หายน้ำแล้วแม่ยังเรียม
จกขางเมืองใดนี่
เรียม นี่
ฮะ
นี่แต่สิอนามัยออกแล้วบาดขี้ฝุ่นขี้เถ้าออก
โอ้จกเบื้องนี่บ่
อนามัยเอาพื้นลงใหม่ก่อน
เออ คงข่อยเห็นอัดอยู่นะหันคิดว่าบ่ทันได้จกบ่อัดไว้บ่วะ เออจกออกแล้ว
แม่น
เออยังน้อยหนึ่งบ่ทันหมด
อืมแต่อนามัยแล้ว
เออเออเออ จกขางนี่อาจตอนนั้นเมียน
มาบ่เบิดหนึ่งคนหนึ่ง
ยังใหม่บ่หมดเนาะ
อืมมีสนหน่อยหนึ่ง
ยังส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ไว้เผา อีก อืม แดดแดดพี่น้องเอ้ยพวกแดดเสือกับโบนงเนาะเจ้าก็ได้ ซื้อน้ำก้อนมาพี่น้อง น้ำก้อนก็ขาดห่านสองสามห่านบ่มีจนได้ซื้อได้นะบริมาตรเขาเปิดใหม่ได้นี่ ถึงได้นี่ห่านเซาเตียงกับเบิด ห่านน้ำเค็มกับเบิด บ่มีน้ำก้อน
ขายดี
เออขายดีเลย
เอาเย็นแล้วบัดนี้ป้าตัวเย็นแสบคอไปดีนะจ้า
อืม อืม มามาพี่น้องบ้านนี้ มากิน ข้าวน้ำนางหลาเด้อเอาแกงหน่อไม้มาสู่เพิ่นแล้วก็ตำบักหุ่งซื้อไข่ปิ้งแล้วก็ปิ้งไก่แน่ข้าวปุ้นมายุบ มาแซ่บๆมากันจ้า บรรยากาศ ธรรมชาติ
อ่ะสบายดีพี่น้อง
มาพี่น้อง
พี่น้อง
มามา
อ้าว
มาอีกแล้วได้พี่น้องไปพ่อกันอีกแล้ว
กินข้าว
<laughs> คนให้แม่ลงมาอีกแล้ว
ห่มข้อเย็นสบาย
แกงก็ไม่มาชูลูกกินแล้ว
สบายดีเด้อจ้า
กับตำมะฮุ่ง
เป็นน้ำไม้แซ่บๆตำมา
ปิ้งไก่ ไข่
ไข่หนึ่งพี่น้อง
ใส่
ไข่
โอ้
จอกเจาะใส่ผักขิง
ไข่ตุน
อันนี้สีเขียวลูก อย่าเพิ่งวนลูกดิกแล้วจะกินลูก
ได้กินน้ำเย็นนี่ก็ไม่แห้งนะกินน้ำเย็นนี่ก็ได้
บ่ายเลยบ่ แม่นบ่บ่ายโมงบ่ได้แม่
โอ้
หัวแล้วสองโมงกว่าแล้ว
ขัวแล้ว
โอ้จัง
สามโมงครึ่ง
อืม
จังพอดอกจังว่าสิเมื่อยๆลอยๆบ่จักเศร้า หิวข้าวพี่น้องไง
สามโมงครึ่งเดี๋ยวนี้นะ
ยังพาไปกินข้าวเที่ยง
อืม
อืม กินโลดคอยบริกินน้ำดอกคอยอิ่มแล้ว กินแล้วเขาก็มานี่ <laughs> มา กินข้าว เย็นจ้อยจ้อยอยู่ในหนังอยู่ในคักอะไรได้พี่น้องเอ้ยห่มอันนี้นะเย็นจ้อย แบบนี้แหละชนบทท้องไห้ท้องหน้าเฮาม่วน อยู่ในนี่นะพอยังหมักเลย คักอยู่แบบนี้นะ
อ้าวแม่กินอิ่มละ
พอกินแล้ว มีเงินมาให้อันเพื่อนนางอ้นเพื่อนเอาเงินให้นางลา
น่า
อืม
มันใจแท้
อืม นางเพิ่นเอาเงินให้ผากเงินมาให้นางลาแสนหนึ่งนี่
อืม
อ้าวหมู่นางอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม จะเพิ่นเป็นรุ่นน้องหรือเป็นรุ่นรุ่นน้องบ่แม่นหรือรุ่นเอื้อย
อืม รุ่นน้องแล้วแล้วเออ
อ้าว อ้าวเอื้อยล่ะก็ฝากขอบใจเด้อ
เราก็ซ้ำกันกับนางอ้น
อืมน้องเพิ่นเด้อ
เออ
อ้ายบุญคำบุญชูอย่าเด้ออืม
อืมเป็นให้แสนหนึ่งพอได้ซื้อกินซื้อยา
อืม ขอบใจหลายๆโอ้ย
ตัวนี้ก็ผากให้นางคิงหาสิพัน
น่า อ่าน
เออขอบใจเอ้ยใจน้าสาว
ขอบใจอะไรเด้อเด้อ
น้าสาวเพิ่น
ไปก็
อืม
นางเพิ่นบ่
เออ น้าสาวเพิ่นเจ้าก็เอิ้นน้าสาวแล้วเราเป็นหมู่กับสาวอ้น
อืม
อืม
อืมขอบใจสาวเพิ่นอืมขอบใจเล่า
น้องเพิ่น
ให้แล้วให้ลูกให้หลานให้นางลาพี่น้องฝากเงินมาให้อีแม่จะสิลงไปหาหันลาบ่เออสิลงไปเลยเอาฝากเงินไปให้เออลาแน่ฝากเงินไปให้นางคิงแน่เห็นบ่
แซ่บบ่จ๊ะ
<laughs> ให้นางคิงหาสิบพันให้นางลาแสนหนึ่ง
แม่ อืม ตำมะฮุ่งปิ้งไก่พี่น้อง
กินได้อยาก
ที่มือใครแกงหน่อไม้แม่แม่เหมือนเดิม
ปิ้งไก่อัน
นะเอา
อันทางแบงหรือบ่แม่
อ้น สีมือนางอ้น
อืมแซ่บเลย
ซื้อปิ้งไก่ทางแบงหรือบ่แม่
เออ
อืม
อืมปิ้งไก่
ซื้อช่างแหวงแต่นางอ้นซื้อปิ้งไก่ช่างแหวง
ไก่เซโน
เดี๋ยวปิ้งไก่เซโน
อืม แซ่บว่ะตำมะฮุ่ง น้องพี่น้อง
อ่ามันก็ถือกแล้วตำมะฮุงแกงหน่อไม้กับมันเหมาะเจาะกันเถอะอืม
อืม
กูจะได้ชื่อโคมหัวใหม่มาแล้วจ้ะ อืม อืมเด้อืมน่ะ
คือโครงการเขียด
เออจันเขียนให้อัน อันเอเปิลกัน มันจัง
ซื้อแล้วแหละ
อืม
เงินเลย
อืมกูจะชื่อ <laughs> อืมกูจะชื่อจานไปมึงอีกจ้องกู้ท่าน
อันอายเงิน เงิน ครับ สไลด์โคม
ถ้ามีสามสิบพัน
อืม
มีหาสิบพัน
มันหาสิบเลยวะ
โอ้ย
อืม
มันบ่มีดอกสามสิบพันน่ะเดี๋ยวนี้นะ
หาสิบ
อืมหาสิบขึ้น
เกือบ
หาหก
ไป
หกสิบขึ้นไปหกสิบขึ้นไปเนาะหกสิบน่ะถือว่าบดีแหละคันเป็นแสนน่ะ
สิบถึงตัว
อืม
เออดี
ยามขึ้นอยู่น้องคนใน
ขึ้นกับ
โดย
น้องคนไทยเนี่ยฮะ
อืมขึ้นกับผู้ใช้นะแม่เอ้ย
อืม
ซื้อราคาแพงกับบางทีก็
อืม เพ่กูเขาอย่างเนี้ยยังไงฮะ
อ่า ซื้อตัวราคาถือบ่ทนก็มีได้แม่เอ้ย
อยู่หน้ากับก็ซื้อโคมใหม่แหละ
วัดดวงเอาเนาะ
การกบการเขียดแล้วคน
เพิ่มน้องอ้นเดี๋ยวนะฮะมาสอบต่อเดี๋ยวไปชื่อมาเสียเงินจะชื่อแสนปลายปุ๊
อืม
เอาใส่เพิ่มน้องอ้นในอากาศค่ะ
มันบ่หงบ่เดินเป็นยังไง
มันมันกันหูนี่ดอกใบมันก็เป็นยังสิบ่หู
แจ้งได้ล่ะ
เรื่องอยู่
อืม
จะลาดมาสอบเอา
แค่ว่า
น่ะข้าวปุ้นเอาแม่จ้อย
ยุบนะแม่เนี่ยข้าวปุ้นยุบนี่
ยุ่มมา ข้าวปุ้น
ยุบกินข้าวปุ้นแกงหน่อไม้มันก็แซ่บกินแกงหน่อไม้ยุบข้าวปุ้นก็แซ่บ
ขนมจีน เบิ่งใช้ก็ไปยุบเส้นข้าวปุ้นเนี่ย
แกงไว้ในที่
เอาเบิ่งก่อนนะ
เอาไว้ให้ลูกนิดกินกระดูกค่ะ
กูจะพันแจกคุกเข่าให้มัน
เออก็ว่าหันจะให้บาเดียว
เอาแบบนี้นะพี่น้องเลย
ให้
เป็นขนมจีน
กินอาหารเลยกินแต่อาหารเลยนะ
จานก็บอกมาแบบนี้
บริษัทฉันนะคะ
ได้แล้วนอนอย่างนี้โดน
จัดนะกินอยู่เลย
เดี๋ยวกินแบบ
แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
กินแบบธรรมชาติแล้ว
นางจ้อยก็ได้มากินข้าวห่วมมื้อนี้ค่ะ
อืม
หาก็เห็นหน้าเพิ่น
อืม
หลายเดือนเลยมันลงมาใกล้เอื้อยฮะ
คือมือสัน
หาก็เห็นหน้า
คือมือสันวันดี
มาหลินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
สองมือ
คิดฮอดเพิ่นแล้วก็มาเยี่ยมประมอนเลย
เฮ็ดงานหลายไปใดได้เดือนเท่าใดเฮ็ดงาน
เดือนล้านหา
เดือนล้านห้าเออบ้านผักว่าบ้านผักเอื้อยเจ้าหันบ่
โดยแม่
เขาเอื้อยเจ้าเองหันบ่นางอันนั้นนางอีหยัง
ไอ้เปิ้ล
ของนางเปิ้ล
และเพิ่นจังเกียรติเกียรติเด้อเกียรติเด้อเพิ่นว่าเออ
โดยแม่
เอ้ยแท้ๆจะบอก
เอื้อยแท้ๆลูกคนแม่พอเดียว
อันไหน
เออ
อืมเอื้อยมัน
คนละแม่พอเดียวกับนางจ้อยมาเห็นกันอยู่ในบ้านนี่แหละมาเว้า
ทีแรกมันก็บ่ได้ฮู้ดอกว่าเป็นเอื้อยฮะ
ตะกี้บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเป็นเอื้อย
สมพอจังวะ
คือกันได้มันกับมันฮะ
เบิ่งติว
คือกันเลยแหละ
บ้า ค่ายเครื่องอยู่
ไปปั้นนั่นเว้าสุพังว่าคอยกับลูกอีตาเพ็งพอเดียวกันกับเจ้ามันว่ะ
เอ้า อืม มันเป็นรู้จักแล้วว่ามันมีเอื้อยฮะ
อืมมันบ่ฮู้ว่าเป็นเอื้อย
อื ม
อืม
เอื้อยมันละเว้าสุพัง
บ่นั่นบ่สั่ง
เออ
แล้วสิบ่เอื้อยเพิ่นสิมาเอาผัวที่บ้านนี้อืม
คอยก็พอเดียวกับเจ้านั่นแหละผู้เอื้อยนะเว้าสู่พังเว้าสู่น้องพังคอยกับลูกตาเพ็งนั่นแหละว่ะ
ฮะ
เราหนีตั้งแต่เฮาอายุสิบสองปี
คนละแม่
อืม
ตะกี้เราอยู่ไสโน
เดี๋ยวว่าบุญน่ะมาอยู่ในบ้านนี่ยังมาพ่อกันน่ะก็ได้ไปอยู่น้ำเอื้อย
อืม
อืม
หากแต่ว่า
เอื้อยมาเป็นไผ่ในบ้านนี่
คือว่า อันสำเนียงเพิ่นเว้าก็คือจะไปทางพุ่น
อืม
คือทางเพิ่นนั่น
เขาอยู่
ฟังนะ
เชฟเฮียงวะอยู่เชฟเฮียง
เขมราช
อยู่เขมราชบ่อยู่ไส
อืม
เออมันก็ไปทางไทยอยู่แล้วกับเขม
ทาง
อืม
ราชภาคอีสาน
พ่อเฮาเป็นคนไทย
อืม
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 ทั้งพ่อเจ้าคนไทยบ่
โดยแม่น
เออ
ปู่เฮาย่าเฮาคนไทยเบิด
เออ ฟังอยู่แต่เพลงคนไทยเนาะ
มันไม่คิดจะแบบว่ามันบอกตัวเขามีเอื้อยเขาได้อืม
เอื้อยมันนี่เพิ่นอะไรว่า
อืม อืม
เฮาพอเฮาอะไรตาเพ่งว่ะตาเพ่งตาเดียวพอเฮามันว่า
มันก็มันก็ว่าอืม มัน
อ้อ
ลูกคนละแม่
ลูกคนละแม่
โอ้นั่นนั่นเนาะฮะ
อืม
เพราะได้แล้วเขาคือเขาคือกันแต่
เจ้าชู้ เจ้าชู้ไรพอมันฮะ
ไอ้เปิ้นมันปลาขาวไอ้เปิ้นนะ
อืม
มันไม่ได้ดำคือเปิ้น
มันแต่งตัวเซ็กซี่มันอ่ะ
เนาะแล้ว
เราแหละมัก
อืม
แล้วมัน
แต่งเนาะ
อายุแกยังสวยเซ็กซี่เลย
แต่งตัวเซ็กซี่ไว้ใส่
สี่สิบเลยแหละ
ใส่สีแดงแจจ้าลงมามือน่ะเนาะว้า
อืม จนแบบไผมาไปว่า
เฮาไปอยู่ผู้
อายุสี่สิบเลยได้ค่ะ
เรามาหาเฮาละ
เฮาไปอยู่ผู้เดียวเฮาอะ
เมียมาแงมลูกไผ่ตะไล
อืม อืม
มาเป็นลูกไผ่เป็นไผ่ในบ้านนี่แหละ
ลงอันขายเครื่องใหม่ ไม่มื้อนี้คือปิดเอาไว้เท ก็ไปบอกเปลี่ยนเจ้าคือเปลี่ยนเบอร์โอ้ลืมเพิ่นว่าลืมบอกเบอร์ใหม่เพิ่นว่า ลงปลิ้นน้ำโยเพิ่นว่า อืม ค่าเวียค่างาน ค่าลูกค้ามาเฮือน
แม่ก็บ่ยุ่มจักคำเนาะ บ่กินน้ำร่องอิ่ม
อิ่มเพิ่นอิ่ม
อืมอืม
คอยอิ่มแล้วคอยสิกินเนี่ยคอยอิ่มคอยกินข้าวเจ้า แกงหน่อไม้ ปิ้งไก่ผึ่งกับขัวแมงจักจัน
น่ะ
จักจันซื้อไว้อันหนึ่งไว้เขาส่องพิษไว้ให้นางเพิ่นจนเป็นเดือนเดือนสองเดือนนะก็มาผู้เจ้าของคนเอาละบ่
ได้เดือนเลยเนาะ อืม
เอา
เอานั่งคุยกันว่าแล้วเพิ่นหลาย
มีต่ออยู่
อืม
เอาคลิปนี้ก็ล่าเด้อพี่น้องเด้อเงิน
อืม
อืม
เฮียละฮะเฮียละเงินนะ
เด้เด้เห็นบอกเด้ลูกดิ๊กสิไปทาบทิมเหรอ
เออ เงินนั่นซาเพิ่นให้ให้
อ่ะมาพี่น้อง
เออบายพี่น้อง
อ่ะ
โอเคบาย
บาย